คลิปนี้ครับท่านผู้ชมห้ามพลาดเลยพามาอัปเดตกระบะนะครับสำหรับที่บริษัททออโต้กันมีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างเลขไมล์เท่าไหร่ปีอะไรราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะพามาอัปเดตในคลิปนี้กันใครกำลังตามหากระบะมือสองสักคันหนึ่งนะครับดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับในช่องท็อปรถกระบะมือสองนะครับวันนี้พามาอัปเดตสต็อกสำหรับกระบะที่บริษัททออโต้กันมีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างปีอะไรเลขไมล์เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะผมบอกเลยว่าฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะมีทั้งแคปทั้ง4ประตูนะครับทั้งเกียร์ออโต้เกียร์ manual นะแต่ที่สำคัญนะส่วนมากนะตอนนี้จะมีเป็นตัวยกสูงล้วนๆนะยกสูงจะเยอะมากนะตัวเตี้ยจะมีน้อยมากนะครับเดี๋ยวผมพามาชมในคลิปนี้กันใครที่ชอบนะครับเป็นแบรนด์หลักนะครับไม่ว่าจะเป็น Isuzu D-Max หรือว่าจะเป็นตัว Toyota Revo นะครับห้ามพลาดคลิปนี้เลยมาเดี๋ยวพามาดูกันสำหรับคันแรกเลยคันนี้เป็นเจ้า Toyota Revo 2.4 คันนี้เป็นตัว E Plus เป็นตัวขับ 4 นะเป็น 4x4 ปี 2019 คันนี้ราคาดี 529,000 นะครับคันนี้เป็นแคปเกียร์แมนนวลนะครับมาอยู่ประมาณแสนกว่าๆนะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับคันนี้ราคาดี 529,000 สนใจรีบทักเข้ามานะครับเลขทะเบียน 2470 นี้เลยนะครับผมมี 4 ประตูนะครับขับ 4 ด้วยเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวผมพามาอัปเดตกันนะฮะแล้วก็มาคันนี้นะครับคันนี้เป็นเจ้า Toyota Revo 2.4 ตัว E Prerunner นะคันนี้เป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับราคาดีคันนี้นะครับเพียงแค่ 499,000 คันนี้เป็นปี 2018 นะครับเป็นปี 2018 นะคันนี้มาอยู่ประมาณ 120,000 เท่านั้นนะครับราคาดี 499,000 ฟรีดาวน์ผ่อนตกเดือนละประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะสำหรับคันนี้นะถือว่าสวยนะครับสำหรับตัว E นะครับให้ดูภายในสักนิดนึงนะครับโครงสร้างบอดี้สวยนะเดิมแท้รับประกันผมรับประกันทุกคันเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกรอไม้แน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ก็เหมือนกันคันนี้ก็เป็น4ประตูเกียร์ออโต้เป็นตัว E เหมือนกันแต่คันนี้เขาจะได้ในส่วนของปี 2019 นะครับคันนี้ไมล์ประมาณ 101,000 ราคา 519,000 แพงกว่า 20,000 บาทแพงกว่าคันนี้ 20,000 บาทแต่ไมล์น้อยกว่าได้ปีใหม่กว่านะครับไมล์ประมาณ 101,000 นะทะเบียนนี้เลยสนใจทักเข้ามาเป็นตัว E นะครับ4ประตูเกียร์ออโต้รถหน่วยงานปลดระวางมานะครับคันนี้บอกเลยว่าสวยน่าใช้ผ่อนฟรีดาวน์ตกอยู่เดือนละประมาณ 8,800 นะครับในเรทฟรีดาวน์นะครับหรือว่าจะเป็นหน้าใหม่แบบนี้นะครับนี่หน้าใหม่คันนี้เป็นตัว Mid นะครับเป็น 2.4 Mid Prerunner Smart Cab เกียร์ manual ราคาดีมากคันนี้เป็นตัว Mid นะรองท็อปนะครับปี 2021 นะครับคันนี้นะครับปี 2021 มาอยู่ประมาณ 85,000 นะครับราคาดี 509,000 เป็นแคปเกียร์ manual และดูไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วมีไฟ Daytime Running Light เป็นแบบ LED ไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED ตัว Mid นะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ 2 ตำแหน่งด้วยแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาแล้วนะครับดูภายในสักนิดนึงสำหรับภายในตัวนี้นะครับเขาได้มาเป็นเบาะหนังแล้วนะครับนี่เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าครับนะคันนี้เป็นแคปเกียร์ manual ไมล์ 85,000 นะครับ นะครับพวงมาลัย multi เรียบร้อยนะครับจอกล้องถอยมีแล้วนะครับคันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับภายในสวย body เดิมๆนะครับผมรับประกันโครงสร้างทุกอย่างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคันนี้ 59,000 ตกผ่อนเดือนละประมาณนะประมาณ 9,000 เหมือนกันนะครับ 8,000 ไปปลาย 9,000 นะครับนี่ใครอยากได้หาแคบเกียร์ manual คันนี้ตอบโจทย์นะเราก็มาดูนาวาร่าบ้างนะอาจจะไปแบบไวๆหน่อยครับนะท่านผู้ชมนะครับรถนะฮะเดี๋ยวจะบอกราคาไม่หมดไม่งั้นมันจะนานเกินไปนะคันนี้เป็นตัวรอปล่อยแล้วคันนี้นาวาร่า 2.3e หน้าใหม่ปี 20 ไมล์ประมาณ 110,000 คันนี้ราคา 399 เป็นเกียร์ออโต้นะครับนะมีกล้อง 360 องศาแล้วสำหรับโฉมนี้หรือใครกำลังตามหาคันแบบนี้อยู่ทักเข้ามาหาผมได้เลยเดี๋ยวมีเข้ามาใหม่แน่นอนนะเป็นเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ 399 พวงมาลัย multi มี cruise control นะครับมีกล้อง 360 องศาจอกล้องถอยมีครบเลยคันนี้ 399,000 ปี 2020 เป็นโฉมหน้าใหม่นะครับเป็นโฉมหน้าใหม่แบบนี้ใครกำลังตามหาอยู่นะ 2.3e แบบนี้นะแล้วก็ด้านหลังนะครับอาจจะไปแบบไวๆหน่อยคันนี้ก็จะเป็นตัว Caliber นะครับ NP 300 คันนี้เป็น 2.5 นะครับคันนี้ NP 300 ราคา 479,000 ปี 2018 นะครับไมล์ 100,000 กับอีก 5,000 โลเป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้คันนี้ก็มีกล้อง 360 องศาให้แล้วนะครับมีกล้อง 360 องศามาให้ครบนะเป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้เป็นเบาะผ้านะสำหรับตัวนี้เป็นเบาะผ้านะถ้าอยากเป็นเบาะหนังนี่ Black Edition เลยคันนี้ปี 2019 นะครับปี 2019 ไมล์ประมาณ 140,000 ราคา 479 เหมือนกันผ่อน 8,000 จบตลอดอายุสัญญานะสำหรับคันนี้ก็เป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้มีกล้อง 360 องศาเหมือนกันเดี๋ยวพาดูชมภายในสักนิดหนึ่งนะครับนี่เป็นเบาะหนังแล้วนะครับเป็นเกียร์ออโต้ล้วนๆทั้งคู่นะครับพวงมาลัย multi มี cruise control push start มีมาแล้วแอร์ออโต้เกียร์ออโต้กล้อง 360 องศามีแล้วสำหรับนาวาร่าเขาจะมีแอร์หลังให้นะฮะฟังก์ชันล้นแน่นอนนะครับนาวาร่าเขามีแอร์หลังให้เป็นตัว Black Edition แบบนี้นะครับ 479,000 สนใจทักเข้ามาได้เลยคันนี้นะใครกำลังตามหากระบะอยู่นะครับห้ามพลาดเลยนี่นะครับ 479,000 4808 แล้วก็คันนี้นะครับเป็นแคปนะครับหน้าหัวกระสุน 1.9 S ปี 2016 ราคา 329,000 นะครับใครอยากซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้อยู่คันนี้ผ่อนอยู่ตกเดือนละประมาณ 6,000 นะครับจัดไฟแนนซ์ได้อยู่ซื้อสดคุ้มนะคันนี้ 329,000 ลดราคายังไงทักเข้ามาหาผมได้มีงบเท่าไหร่แต่อยากได้คันนี้นะครับทักเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ724 742 ทะเบียนนี้ทักเข้ามาได้เลยนะคันนี้เป็นแคปเกียร์ manual นะครับ 329,000 บาทนะเรามาดูกันต่อนะสำหรับตัวนี้นะครับนี่คันนี้ก็จะเป็นตัว E เหมือนกันนะตัวนี้จะเยอะนะครับคันนี้ราคา 539,000 ไมล์ 90,000 นะครับปี 2019 นะครับได้ไมล์น้อยนะครับไมล์ประมาณ 90,000 นะครับ 539,000 ทักเข้ามาได้เลยปี 2019 2.4 ตัว E นะครับหรือใครอยากได้เป็นสีดำคันนี้ไม่แน่ใจว่าติดจองหรือเปล่านะครับคันนี้ 519,000 เหมือนกันปี 2019 เป็น4ประตูเกียร์ออโต้ 2.4 รุ่น E เหมือนกันนะครับโครงสร้าง body เดิมนะหรือใครอยากชมรายละเอียดแบบหัวน็อตนะครับโครงสร้างทุกอย่างยังไงแบบรีวิวคลิปเต็มผมมีรีวิวแบบคลิปเต็มให้ดูนะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับรีวิวแบบละเอียดเปิดพาห้องดูห้องโครงห้องเครื่องได้หมดนะครับแล้วก็มาดูคันนี้กันคันนี้นะครับเป็น4ประตูเกียร์ออโต้ค่าย Isuzu D-Max นะครับไมล์ 60,000 โลหรือเปล่าคันนี้นะไมล์ 60,000 โลนะคันนี้ใช่จำได้นะครับคันนี้ทะเบียนนี้ไมล์ 60,000 โลเป็นตัว 3.0 Z Patrick ตัวท็อปนะครับเครื่องยนต์ 3,000 ปี 2018 4 ประตูเกียร์ออโต้คันนี้ราคา 539,000 ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละ 9,000 บาท นะครับนี่นะเขาจะได้มาเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคนขับเกียร์ออโต้จอ touch screen มีกล้องมองหลังมี navi พวงมาลัย multi มี cruise control แอร์ออโต้ด้วยนะครับแอร์สามารถปรับเป็นออโต้ได้คันนี้ไมล์ 60,000 โลด้านบนถุงยังไม่แกะผมมีให้เลือกทั้ง2คันไมล์ 60,000 โลกับไมล์ 70,000 โลราคาเท่ากันสีเดียวกันตัวเดียวกัน 3.0 Z Patrick แบบนี้สนใจรีบทักเข้ามานะฮะแล้วก็มาดูคันนี้กันคันนี้เป็นตัวแปลงหน้ามานะคันนี้จะเป็นตัวปี 2017 นะถ้าผมจำไม่ผิดเขาแปลงหน้าปี 18 มาคันนี้ไมล์ 160,000 469 นะครับเป็น Smart Cab นะครับคันนี้เป็น 2.4 ตัว G นะครับเป็นตัวท็อปนะแต่น่าจะเป็นตัวหน้าเก่าคันนี้แปลงเป็นหน้าตัวหน้าปี 18 มาสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นตัวท็อปได้อะไรนะครับสำหรับตัวท็อปหนึ่งเลยนะครับได้เบาะหนังแล้วนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ 469,000 เป็น Smart Cab พวงมาลัย multi จอกล้องถอยมีและแอร์สามารถปรับเป็นออโต้ได้นะคันนี้เป็นตัวท็อปนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนะแปลงหน้ามาหรือเปล่าหรือเป็นหน้านี้นะครับผมจำไม่ได้นะต้องขออภัยด้วยนะพี่ๆนะครับนะหรือว่าเป็นหน้าเดิมนะน่าจะหรือว่าหน้าเดิมปี 17 ปลายปีหรือเปล่านะสำหรับตัวนี้นะครับเป็นตัว G นะครับตัวท็อปนะใครสนใจรีบทักเข้ามาคันนี้ 469,000 ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 8,000 เหมือนกันนะครับนี่นะแล้วก็หน้าใหม่แบบนี้ นะครับคันนี้ 499 นะราคาดีไมล์ 70,000 ปี 20 เป็นตัว Entry นะครับ 499,000 นะครับคันนี้เป็น cab เกียร์ออโต้หรือเปล่าแล้วผมขออนุญาตดูปี 20 นะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะได้เกียร์ออโต้นี่ cab เกียร์ออโต้สีดำนะครับไมล์ประมาณ 70,000 นะ 76,000 โอ้โหไมล์ 76,000 ไมล์น้อยนะครับนะ 76,000 นะครับคันนี้นะใบสคบถูกแล้ว 76,000 นะครับราคาดีนะครับ 499,000 เป็น Prerunner ยกสูงเหมือนกันนะใครสนใจรีบทักเข้ามาสำหรับคันนี้นะฮะสวยน่าใช้เป็นตัวปี 20 หน้าใหม่เหมือนกันแต่เป็นตัว Entry มีไฟตัดหมอกแล้วนะเจ้าของเก่าน่าจะติดตั้งมาเพิ่มนะครับหรือว่าจะเป็นแบรนด์รองนะครับตัวนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นเป็น Ford นะครับคันนี้ 2.3e Highlander Wildtrak คันนี้ปี 2016.17 เป็น 4 ประตูออโต้นะครับ4ประตูเกียร์ออโต้ราคา 399,000 นะครับเป็น 2.2 นะขออภัย 2.2 นี่นะครับเป็น 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ปี 2016.17 ซื้อสดรถได้นะครับเงินสดรถได้คันนี้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะแต่อาจจะจัดยากนิดนึงเพราะเป็นแบรนด์ฟอร์ดนะครับนะจะมีแค่คันเดียวเท่านั้นเป็นรถ turn ของลูกค้าเข้ามานะครับคันนี้ 399 ราคาดีได้ 4 ประตูเกียร์ออโต้ สนใจรีบทักเข้ามานะคันนี้นะเดี๋ยวผมพาดูในส่วนของด้านฝั่งนู้นกันฝั่งนู้นผมมีอีกนะไม่ได้มีแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวนี่เดี๋ยวพาดูฝั่งนี้กันต่อนะสำหรับฝั่งนี้มีเยอะนะครับมีทั้ง4x4 ขับ2นะเดี๋ยวพาไล่ดูกันนะเริ่มที่คันนี้เลยนะครับนี่คันนี้เป็นตัว E เหมือนกันนะอาจจะบอกคร่าวๆนะคันนี้ปี 2019 ราคา 519 ไมล์ 101,000นะครับ4ประตูออโต้เหมือนกันคันนี้นะครับ519,000 สภาพสวยนะคันนี้แล้วก็มาดูในส่วนของคันนี้ไมล์หมื่นเดียวนะครับคันนี้เป็น Revo 2.4 ตัว NT เหมือนกันปี 22 นะครับ 529,000 ไมล์ 13,000 โลนะครับ 529,000 ไมล์ 13,000 โลนะโอ้โหบอกเลยว่าไมล์น้อยมากเป็นแคปเกียร์แมนนวลและดูภายในสักนิดนึงนะครับใหม่มากนะครับภายในนี่ใหม่มากพวงมาลัยมัลตินะครับหน้าจอมีนะครับแต่ยังไม่มีกล้องถอยสำหรับตัวนี้จะเป็นตัว Entry นะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับไมล์ 10,000 และดูแม็กไลเนอร์นะครับใหม่ๆสภาพเหมือนไม่ได้ใช้เลยเหมือนป้ายแดงจริงนะครับคันนี้ไมล์แค่ 10,000 โลเท่านั้นใครสนใจกำลังตามหาอยู่ไมล์น้อยๆแบบนี้ 10,000 โลนะครับรีบสนใจติดต่อเข้ามาคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 เหมือนกันฟรีดาวนะผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 นะแล้วก็มาดูการคันนี้เป็นตัว E Plus นะโอ้โหใบสคบยังไม่มาคันนี้นะเป็นหน้าโฉม E Plus นะราคาน่าจะอยู่ประมาณ4ไปปลาย5ต้นๆประมาณนี้มันอยู่ที่ปีอยู่ที่เลขไมล์นะแต่ผมว่าหน้านี้จะประมาณปี 19 นะครับปี 2019 โอ้โหไมล์ 120,000เองนะครับท่านผู้ชม E Plus นะครับเป็นแคป E Plus มีจอมีกล้องถอยแล้วถ้าเป็นตัว E Plus แล้วเขาจะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลนนะครับ LED มีไฟ daytime ให้ราคาคันนี้ไม่แน่ใจนะไม่มีใบสคบนะคันนี้เพิ่งเข้าใหม่เห็นไหมนะครับรถเข้าใหม่นะครับ E Plus เป็นแคปเกียร์ออโต้นะสวยใครสนใจทะเบียนนี้เลยนะครับทะเบียนนี้เลยแคปหน้าจอทักเข้ามาหาผมได้เลยนะครับนะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะนี่ตัวนี้เลยคันนี้เป็น4ประตูนะครับเกียร์แมนนวลนะครับคันนี้4ประตูแมนนวลนะครับคันนี้ถ้าผมเคยรีวิวอยู่จะเป็นตัวมิดหรือเปล่านะครับสำหรับตัวนี้นะครับราคาน่าจะอยู่ประมาณ5กว่าๆเองนะครับคันนี้4ประตูแมนนวลไมล์ 130,000นะครับราคาจะอยู่ประมาณ569หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดคันนี้นะครับเป็น4ประตูนะหน้าใหม่นะครับปีใหม่ด้วย นี่ภายในสวยนะครับน่าจะเป็นตัวมิดนะสำหรับตัวนี้เป็นตัวมิด นะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยไม่มีใบสคบนะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะด้านนี้ก็เป็น 2.4e 519,000 เหมือนกันไมล์ 101,000 ปี 19นะครับต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นตัวเนี้ยล็อตเนี้ยเข้ามาเยอะนะครับโฉมเนี้ยเข้ามาเยอะนะครับ4ประตูออโต้ 2.4e นะผมมีให้พี่ๆเลือกเยอะ นะครับราคาดี 519,000 4ประตูออโต้ครับนะแล้วก็มาดูคันนี้ Isuzu D-Max นะครับคันนี้ 499 เองนะครับไมล์ 40,000 นะเป็นตัว 1.9 LDA หรือเปล่าคันนี้นะครับนะ 1.9 LDA นะอันนี้มันบังอยู่นะครับท่านผู้ชมนะคันนี้ 499 นะครับเป็นตัวเกียร์แมนนวลนะครับไมล์น้อยนะครับเป็นตัว LDA นะคันนี้รุ่นย่อยเขาเป็น LDA นะสวยเหมือนกันคันนี้ก็มีกล้องหลังแล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดเป็น cab เกียร์ manual ไมล์40,499นะครับนี่มีกล้องหลังแล้วนะมีกล้องหลังกล้องถอยนะครับคันนี้ราคาดี 499,000นะผ่อนประมาณ 8-9,000 นะครับเป็นโฉมหน้าใหม่ นะปี 2000 ถ้าผมจำไม่ผิดน่าประมาณปี 2022 นะคันนี้ปี 2022 ดูจากกระจังด้านหน้านะครับนะอันนี้คือความรู้สึกล้วนเลยแล้วก็ความจำล้วนๆนะฮะน่าจะปี 2022 นะคันนี้เป็น cab เกียร์ manual นะฮะด้านนี้ก็มีสีขาวนะครับเยอะมากนะต้องบอกเลยกระบะเรานะครับคันนี้ 569 เป็นตัว E Plus นะครับคันนี้ประมาณปี 2019 นะคันนี้น่าจะเป็น 4 ประตูออโต้ E Plus หรือเปล่า นะครับโอ้โหภายในล็อกนะต้องขออภัยด้วยพี่ชมนะครับขออภัยด้วยนะท่านผู้ชมคันนี้น่าจะประมาณ คันนี้ 569น่าประมาณปี 19 ไม่เท่าไหร่ไม่แน่ใจนะครับคันนี้ภายในล็อกนะครับคันนี้ตัว E Plus นะดูจากหน้าตาได้แล้วนะครับเป็นตัว E Plus สีขาวหายากเหมือนกันสำหรับสีขาวคนหาเยอะนะครับแล้วก็คันนี้เป็น cab ตัว E ปี 18 นะครับไมล์ประมาณ 170,000นะก็ราคาดี 419,000 นี่นะครับ 419,000 เป็น cab ตัว E นะคันนี้ 8005 นะครับคันนี้ 419,000 ผ่อน 7,000 จบนะฟรีดาวผ่อน 7,000 จบนะฮะแล้วก็คันนี้นะครับ ไมล์130,000 Revo Prerunner Double Cab 4 ประตูออโต้หรือเปล่าปี 20 นะครับ เป็น 2.4 มิตรนะครับไมล์130,000ราคาหูราคา 679 โอ้โหคันนี้ล็อกอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะราคาไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะคันนี้แต่ราคาหน้าป้ายอยู่ 679 นะครับคันนี้นะฮะสนใจทักเข้ามาได้เลยคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 12,000 ประมาณนี้นะครับเป็น 4 ประตูออโต้นะครับปี 2020 นะครับหรือใครอยากได้นี่ราคายังไม่มาคันนี้นะครับเป็น Revo 2.8 ตัวท็อปนะคันนี้ โอ้โหตัวท็อปเลย คันนี้ท่านผู้ชม ไมล์ 60,000 โลนะครับเป็น 4x4 ไมล์ 60,000 โล 4x4 เท่านั้นนะครับพวงมาลัย multi มี cruise control ตัวท็อปเป็นเกียร์ manual แอร์ออโต้นะครับมีจอกล้องถอยแล้วนะครับตัวนี้ เบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับ4ประตูออโต้ 4x4 คันนี้หน้าบานปี10 ประมาณ19ถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วมีแอร์หลังด้วยฮะตัวท็อปแบบนี้ใครกำลังตามหาขับ4นะคันนี้นี่ 4x4 diff lock นะครับแล้วรูลงแม็กมาให้แล้วเรียบร้อยแม็กสวยๆเลยคันนี้สภาพดี 2.8 นะคันนี้เครื่องยนต์ 2.8 ใครสายลุยห้ามพลาดนะครับบอกเลยว่าคันนี้ ราคาดีแน่นอนยังไม่ได้ราคานะครับคันนี้นะรถเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวเราแจ้งราคาให้ใครสนใจทักเข้ามาได้เลยทะเบียนนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพอยู่แล้วนะครับเป็นตัว G ตัวท็อปนะครับ คุ้มสุดคันนี้นะฮะใครกำลังตามหา4ประตู 4x4 นะครับนี่ราคาดีแน่นอนนะสนใจทักเข้ามาหรือรุ่นอื่นๆนะผมมีให้พี่ๆเลือกเยอะอาจจะอัปเดตไม่หมดนะเพราะมีรถกระบะที่จอดสาขาหนึ่งอยู่ด้วยนะมีรถกระบะที่จอดสาขาหนึ่งอยู่ด้วยอันนี้ก็เป็น Toyota Vellfire ใครกำลังตามหาอยู่นะครับนะได้ของแต่งแบบนี้ไปเลยนะครับโช้คตัดล้อแม็กเทพๆแบบนี้ล้อแท้เบรกแท้ยางแท้หมดเลยนะครับเครื่องเสียงแสนกว่าบาทนะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยใครสนใจ Toyota Vellfire ก็ทักเข้ามานะวันนี้พามาอัปเดตสำหรับสต็อกนะครับที่บริษัททอโต้กันใครกำลังตามหา กระบะมือ 2 ไว้สักคันหนึ่งนะครับบอกเลยว่าที่บริษัทผมฟรีดาวน์ได้ทุกคัน มีบริการนะครับเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศไทยดอกเบี้ยพิเศษมีให้เริ่มต้น 2.79%เท่านั้นวันนี้พามาอัปเดตกันใครกำลังตามหาอยู่ ติดต่อหาผมได้เลย 0622690550 นะครับหรือ add ไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นรุ่นอื่นๆนะผมก็มีให้พี่ๆเลือกไม่ได้มีแค่กระบะอย่างเดียวนะใครกำลังตามหาอยู่นะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลย มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะ มีบริการส่งรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านนะสำหรับคลิปนี้นะครับขอตัวลาพี่ไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ